เศรษฐาแจงไม่รับเงินเดือน เศรษฐาแจงไม่รับเงินเดือนเบี้ยประชุมบริจาคมูลนิธิกลุ่มเปราะบางเป็นเจตนารมณ์ส่วนตัวบอกจ่ายภาษีก่อนบริจาคด้านศาลพิพากษาจำคุกนิพนธ์9 ปีละเว้นไม่จ่ายค่ารถซ่อมบำรุงเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง5 ปี เมื่อวันที่ 28 กันยายน 66 นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลังขอส่งต่อเงินเดือนและเบี้ยประชุมของทุกเดือนที่ได้รับจากการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลังตลอดการดำรงตำแหน่งให้มูลนิธิต่างๆเพื่อช่วยเหลือผู้เปราะบางที่ต้องการการช่วยเหลือ นายชัยกล่าวว่านายกมีดำริว่าการให้เป็นเรื่องที่ดีตามแต่กำลังศรัทธาของแต่ละคนนายกจึงตั้งใจเริ่มที่ตัวเองก่อนขณะที่รัฐบาลเองมีหลายนโยบายที่พยายามอย่างมากในการมุ่งสร้างประโยชน์สุขและความเป็นอยู่ที่ดีให้กับคนไทยโดยเฉพาะเรื่องการศึกษาซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยลดความเหลื่อมล้ำในสังคมทำให้เด็กที่มีความเสี่ยงหลุดออกจากระบบทั้งยังสามารถได้รับการศึกษาได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เงินเดือนและเงินประจำตำแหน่งทั้งหมดของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังทั้งหมดหลังจากได้รับมาแล้วรวมเป็นเงิน 125,590 บาทต่อเดือน เงินเดือนตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 75,590 บาท เงินประจำตำแหน่ง 50,000 บาทขอส่งต่อให้กับกลุ่มที่เปราะบางซึ่งเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ทันทีแต่สิ่งที่ทดแทนไม่ได้คือหน้าที่ของรัฐที่ต้องดำเนินการสนับสนุนมูลนิธิต่างๆเป็นการช่วยเหลืออีกทางหนึ่งซึ่งทำได้เร็วกว่าการพึ่งระบบของรัฐที่ต้องใช้เวลาเพราะต้องอาศัยการทำผ่านพระราชบัญญัติต่างๆตามกลไกของรัฐสภาในการดำเนินการเพียงอย่างเดียว สำหรับการคัดเลือกองค์กรที่จะได้รับความช่วยเหลือนั้นจะมีทีมงานเป็นผู้กำหนดเกณฑ์โดยครั้งแรกจะบริจาคให้กับมูลนิธิเด็ก Foundation for Children ช่วยเหลือเด็กด้านปัจจัยพื้นฐานการดำเนินชีวิตและสวัสดิการต่างๆให้เด็กมีพัฒนาการที่เหมาะสมทางร่างกายสติปัญญาและจิตใจรวมถึงทางด้านการศึกษาที่สามารถช่วยให้เด็กเข้าระบบการศึกษาได้อย่างถูกต้องต่อไปอย่างที่แจ้งไว้การส่งต่อเงินเดือนเป็นเพียงแค่ส่วนแรกซึ่งนายกพยายามที่จะหาโอกาสไปพบปะพูดคุยกับองค์กรกลุ่มต่างๆเพื่อรับฟังเสียงรับทราบถึงปัญหาและความเดือด ร้อนของมูลนิธิที่กำลังเผชิญอยู่เพื่อที่จะได้หาแนวทางแก้ไขต่อไป นายเศรษฐาทวีสินนายกและรัฐมนตรีว่าการคลังให้สัมภาษณ์กรณีที่จะส่งต่อเงินเดือนและเบี้ยประชุมของทุกเดือนที่ได้รับจากการดำรงตำแหน่งนายกและรัฐมนตรีว่าการคลังตลอดการดำรงตำแหน่งให้มูลนิธิต่างๆว่ารับเงินเดือนมาแล้วจ่ายภาษีแล้วก็บริจาคซึ่งเป็นความประสงค์ของตนผู้สื่อข่าวถามว่าจะกลายเป็นการนำตัวอย่างให้กับรัฐมนตรีคนอื่นๆด้วยหรือไม่นายกกล่าวว่าไม่ใช่ครับไม่ได้ครับ แต่เป็นความประสงค์ส่วนตัวอย่าไปกดดันท่านอื่นเลยเพราะความจำเป็นส่วนตัวเขามีทุกคน ผู้สื่อข่าวถามว่าในแง่ของกฎหมายได้มีการปรึกษาฝ่ายกฎหมายหรือไม่ในกรณีที่บริจาคเงินเกิน 3,000 บาทจะผิดอะไรหรือไม่นายกกล่าวว่าตนกำลังให้ฝ่ายกฎหมายดูอยู่ซึ่งทุกอันก็บริจาคไปตามมูลนิธิต่างๆที่ได้รับการตรวจสอบแล้วและช่วยเหลือภาคส่วนที่มีความต้องการความช่วยเหลือถือเป็นเจตนารมณ์เท่านั้นเมื่อถามว่าถือเป็นสิ่งที่ทำมาก่อนจะมาดำรงตำแหน่งนายกใช่หรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าก็พยายามจะทำต่อไปแต่ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวจะหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ตนคิดว่าเงียบๆไปจะดีกว่า นายพิชิตชื่นบานที่ปรึกษาของนายกด้านกฎหมายให้สัมภาษณ์เรื่องเดียวกันว่าโดยหลักการแล้วการทำงานในตำแหน่งต่างๆของนายเศรษฐาต้องได้รับเงินเดือนเมื่อได้รับมาแล้วก็ถือเป็นทรัพย์สินของนายกและนายกก็ส่งต่อให้กับมูลนิธิต่างๆเพื่อการกุศลทั้งเด็กด้วยโอกาสผู้พิการซ้ำซ้อนซึ่งก็จะเฉลี่ยกันไปโดยไม่เกี่ยวกับองค์กรที่มีวัตถุประสงค์เพื่อการเมืองซึ่งสามารถทำได้เพราะไม่ได้อยู่ในช่วงเลือกตั้งที่กฎหมายห้ามไว้ต่างจากการรับทรัพย์สินต่างๆที่กฎหมายเขียนห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่รัฐรับ ส่วนตัวมองว่าการบริจาคให้กับมูลนิธิต่างๆเช่นนี้เป็นการแสดงออกถึงความทุ่มเททำงานให้กับประเทศชาติอย่างเต็มที่โดยไม่หวังผลประโยชน์ใดๆเพราะทุกคนทราบดีว่าก่อนที่นายเศรษฐาจะเข้ามาสู่การเมืองมีความพร้อมในเรื่องนี้แล้วถือเป็นการส่งมอบโอกาสให้กับประชาชนคนไทยและเป็นตัวอย่างให้นักการเมืองได้ทุ่มเทเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง ด้านนายชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชและรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกระแสข่าวว่าสมาชิกพรรคบางส่วนและอดีตสสจะไปจดตั้งพรรคใหม่เพื่อดันนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นหัวหน้าพรรคดังกล่าวว่าเพิ่งทราบข่าวผ่านสื่อมวลชนซึ่งไม่ทราบว่าแหล่งข่าวมาจากไหนเพราะในพรรคไม่มีการพูดคุยว่าใครจะย้ายออกจากพรรคหรือไปตั้งพรรคใหม่แต่เท่าที่อ่านในข่าวบอกว่ามีกลุ่มหนึ่งจะย้ายไปอยู่พรรคการเมืองอีกกลุ่มหนึ่งจะไปตั้งพรรคใหม่เท่าที่ตนยืนยันได้สสทั้ง 25 คนในปัจจุบันไม่มีใครที่จะย้ายพรรคและไปตั้งพรรคใหม่ส่วนอดีตสมาชิกตนไม่ทราบเพราะบางคนก็ไม่ได้พูดคุยแต่เท่าที่พูดคุยกันส่วนใหญ่ไม่มีใครมีความคิดแบบนี้ เมื่อถามถึงการเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ในครั้งที่ 3 จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นายชัยชนะกล่าวว่าภายในต้นเดือนตุลาคมจะมีการประชุมกรรมการบริหารชุดรักษาการเพื่อกำหนดแนวทางในการประชุมเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่อาจจะมีการหารือและขอมติจากที่ประชุมกรรมการบริหารชุดรักษาการว่าเราจะหาทางอย่างไรให้มีการประชุมเลือกกรมการบริหารชุดใหม่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีองค์ประชุมครบ ดังนั้นตนคิดว่าภายในเดือนตุลาคมหรือช้าสุดไม่เกิดต้นเดือนพฤศจิกายนต้องได้หัวหน้าพรรคคนใหม่อย่างไรก็ตามบุคคลที่จะเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ยังคงเป็นชื่อของนายนราพัฒน์แก้วทองรักษาการรองหัวพรรคเหมือนเดิม วันเดียวกันศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลา